ภาพทำเดินก็จะ ลกๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นภัยหนาว นะครับ จ้า ไปเร็ว แต่เราจะเดินทางกันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ ไปลุย เหมือนมันต้องขึ้นทางนี้นะเพื่อนๆอยากจะเดินหลงมาอีก นะครับ น้องหมาพี่ หมา โอ้โหทางโคตรรกเลย
โอ้โหท่านผู้นำ
ทางโคตรรกเลยเพื่อนๆเดี๋ยวไงผมขออนุญาต เคลียร์ทางก่อนครับ กว่าจะผ่านหนามมาได้เพื่อนๆเลย แล้วก็มาเจออีกละ แต่เดินขึ้นเดินขึ้นอย่างเดียว จ้าระวังหนามเด้อ กะเวลาไว้ผิดนิดนึงนะวันนี้เพื่อนๆ อืมน้องมา พาป่านี่โคตรรกเลยอ่ะ กะว่าจะเป็นนั่ง ดินโป่งสักหน่อย จะไปทันมืดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหรก ระหว่างทางเดินนะครับ เจอกับไข่ นกด้วยนะเพื่อนๆนะ ก็อย่าไปยุ่งมัน นะครับ ปล่อยไว้ สวยนะแต่ว่าจับไม่ได้นะครับ ไปเดินทางกันต่อ พี่ระวังโดนรังนกนะ เจอไหม โอเคเดินมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วเหมือนกัน นะในดงไผ่หนามเนี่ยใกล้จะพ้นถ้าพ้นก็ใกล้จะถึงแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเพื่อนๆ หนามเยอะมาก ระวังหนามนะพี่ ไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้พ้นป่าหนามละ ถึงป่าอีกแถบหนึ่งละ ป่าเนี่ยอย่าประมาทนะครับและอย่ากินของซีซัวเลยนะเพื่อนนะป่าเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันมาก นะครับนี่ไง รอยสัตว์ป่า หากิน นะครับเห็นไหม นี่น่าจะเป็นไม่แย้ก็ตะกรวดนะครับเพื่อนนะ ไม่ตะกรวดก็พวกประเภทพวกสัตว์รูนะครับน่ากลัวมากๆนะเนี่ยก็น่าจะเป็นแมงป่องดำนะครับเพราะแมงป่องดำเนี่ยจะทำรูลักษณะนี้นะครับอันนี้ให้ความรู้นิดนึงนะครับรูของมันเนี่ยจะแบนๆนะครับแบนๆแล้วทางเข้ามันเนี่ยจะเรียบมากถ้าเป็นของแมงป่องนะส่วนถ้าเป็นแย้ก็เหมือนกันหางมันเนี่ยจะคอยกวาดดินข้างๆออกตลอดเวลาเข้าออกเข้าออกจนหางเตียนนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไป สภาพป่าแถบเนี้ยจะต่างจากแถบที่ผมเดินข้ามมาจากเขาลูกนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่น้องหมาก็เดินมากับเราด้วยนะครับอย่างที่ผมว่านะครับถ้าเดินข้ามเขาลูกนู้นมาแล้วเนี่ยมันก็ใกล้จุดที่ผมเคยพักแล้วเดินไปแค่ข้างหน้านี้เองหน่อยเดียวนะครับเพื่อนๆนะเดินทางกันต่อครับไป ถึงแล้วพี่ ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่ก็รังนกนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมจะให้เพื่อนๆดูนะ รังนกนะครับ พยายามจะ เจอไหมครับ เจอรังนกกันไหมเพื่อนๆเนี่ย มีไข่เหมือนกันนะครับรังนี้น่าจะอยู่จะจะน่าจะมีหลายฟองแล้วน่าจะอยู่ น่าจะอยู่สูงกว่า รังข้างบนนู้นนะครับเพื่อนๆนะโอเคครับเพื่อนๆยังไงนะเดี๋ยวผมกับพิซซ่านะครับจะขออนุญาตนะเตรียมตัวนะครับประกอบอาหารเพราะว่าตอนนี้เรามากะเวลาไว้ผิดนะครับที่แรกผมนึกว่ามาเนี่ยไม่ถึงสองชั่วโมงแต่จริงๆแล้วเลยนะครับเราออกเดินทางกันตั้งแต่ประมาณช่วงสามโมงสองโมงนะครับกะเวลาไว้ผิดตอนนี้ก็จะหกโมงกว่าละนะครับเดี๋ยวทำกับข้าวหรือว่าต้องตั้งแคมป์นะเดี๋ยวไม่จะเดี๋ยวไม่ทันเวลาเอานะครับเพื่อนๆนะยังไงเดี๋ยวพวกผมขอสองคนเนี่ยขออนุญาตทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับจุดที่ผมเคยชี้แจงเรื่องหมูป่านอน โอ้โหเถาวัลย์เขียนมากเถาวัลย์ผี เขาเรียกกัน นะภาษาชาวบ้านนะครับ นี่เป็นรอยหมูป่านะครับซึ่งจุดที่ผมเคยตั้งแคมป์จะอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็จะคือรอยหมูป่านี่นะครับรอยตีนกระโดด รองเท้าทำไมถึงใส่รองเท้าผ้าใบมาเอ้ยรองเท้าแตะมาวันนี้รองเท้าผ้าใบซักครับเพื่อนๆซักแล้วไม่แห้งก็เลยต้องฝึกใส่รองเท้าคู่นี้มา นี่ครับจุดที่ผมเคยตั้งแคมป์ นะครับ นู่นนะผมผูกเปตรงนู้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวผมขอสองคนเนี่ยขออนุญาตประกอบอาหารก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ อืม ยุงโคตรเยอะ โดนยุงมาพี่ ไฟนี้ก็ติดยากเหลือเกิน อืม
โอ้กินเยอะว่ะเด็ด
เจอจริงพี่
บนต้นไม้ก็มีหรือเปล่ายุง
ยุงมันไม่มีปีกด้วยมันขึ้นไม่ถึง
ฮะ
ยุงไม่มีปีกมันขึ้นไม่ถึง
กินหรือเปล่า
โอเคนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เราไฟได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะประกอบอาหารแล้วก็ขึ้นไปผูกเปด้านบนก่อนนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไงผมขออนุญาตขึ้นไปผูกเปแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงมาประกอบอาหารที่หลังนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปประกอบเอ้ยขออนุญาตขึ้นไปผูกเปก่อนเพื่อนๆ เจอที่ผูกไหมพี่
ที่ว่าจะปลูกกิ่งนั้นก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตขึ้นไปผูกเปก่อนครับเพื่อน ตอนนี้นะครับพิซซ่านะครับได้ทำการกำลังผูกเปเลย นะครับ เจอไหมพี่ ผูกได้ไหม
ใช่
พี่จะผูกกับกิ่งไหนเนี่ย
เบิร์ดปลูกเป็นกิ่งไหน
พี่ให้ผมให้พี่ผูกก่อนอะโอเคเพื่อนๆยังไงผมกับพิซซ่าขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะผูกเปนะครับ เพื่อทำการนอนพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับเพื่อนๆนะ
ตรงนี้จะมีสัตว์ใหญ่มาหากินใช่ไหมเบิร์ต
ใช่พี่
ก็ต้องผูกเปสูงเลยนะ
ใช่ครับ รอลุ้นสัตว์ใหญ่คืนนี้ โอเค เรียบร้อยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลดไปฝั่งนู้นหน่อยหนึ่งนะครับ ค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะ
อือฮึ
กลัวไหมพี่
ก็พอสมควรอ่ะ เป็นไงบ้าง
ได้พี่
โอ้โหยังเจ๋ว
ยุงก็เยอะชิบหายเพื่อนๆนะโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราสองคนนะครับขออนุญาตไปประกอบอาหารก่อนนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวพวกผมรับประทานอาหารเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเจอกันที่นี่นะครับขออนุญาตรีบถ่ายนิดเอ้ยรีบประกอบอาหารนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเรากะเวลาในการเดินทางผิดไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับได้รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็เราเนี่ยจะรีบประกอบอาหารนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเรากลัวค่ำนะครับเพราะตอนนี้นะพระอาทิตย์นะครับใกล้จะตกดินแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเราเนี่ยกะเวลาในการเดินทางผิดไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ
อือฮึ ใช่ อือฮึ ครับ
ก็โอเคครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวพวกผมนะครับขออนุญาตนอนพักก่อนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆนะหรือไม่ทำอีพวกกระลุงกระรอกหรือว่าสัตว์ป่าเล็กๆน้อยๆเดินผ่านมาเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้รับชมเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับอากาศยามเย็นนะครับ นี่ป่าเนี่ยเริ่มกลับมาเขียวแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ
อือฮึ
ซึ่งยังไม่มีวี่แววของสัตว์ป่าเลยนะครับ เมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยเห็นได้ยินเสียงเหมือนกระรอกร้องด้านนู้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นกระรอกดงหรือว่ากระรอกไอ้ห่างดำนะครับเพื่อนๆนะ
อือฮึ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์เนี่ยให้รับชมเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวถ้ามีอะไรมานะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนพักก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆก็ยังไม่มีวี่แววของอะไรนะพี่เนาะ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าสัตว์ป่าเนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่เพื่อนๆ เพราะว่า ด้านนู้นเนี่ย จะเป็นดินโป่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีสัตว์ป่ามาหรือเปล่านะเพราะฝั่งนู้นน่าจะเป็นดินโป่งที่แบบสัตว์ป่า อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามดึกครับ
โอ้ย
โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ยมี เก้งมานะครับแต่ว่ากดถ่ายไม่ทันเวลากดถ่ายปุ๊บมันโดดไปก่อนนะเมื่อกี้มันมายืนอยู่นั้นมองไฟแป๊บนึง นะแล้วก็ไปเลยนะครับ ถ่ายไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ไหมวะพี่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์นะ เพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยตอนนี้กำลังเข้านะครับไม่อยากจะเปิดไฟเยอะนะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับ พี่ ได้ยินเสียงสัตว์
เสียงอะไร
เหมือนมีตัวอะไรเดินอยู่ข้างล่าง
เรื่องนี้ป่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยก่อน มันมีสัตว์ป่าเดินอยู่ ไม่มีตัวอะไรนะ
เจอ
ไม่เจออะไร ตัวอะไรวะ ไม่มีตัวอะไรนะพี่ ไม่มีตัวอะไรเลย เฮ้ย แล้วตัวอะไรมันเดินใต้ห้างวะ เฮ้ยใต้เปวะ
เก่งหรือตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคพี่อย่าไปสนใจ โอเคครับพี่ พี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกัน พี่ พี่
ฮะ
ผมได้ยินเสียงคนเดิน
ที่ไหน
ไม่แน่ใจเป็นคนหรือสัตว์ป่า
ฮะ
ได้ยินเสียงเดินมาจากด้านนู้น ได้ยินทั่วเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนครั้งที่ผมเคยมาเลย
อะไร
เฮ้ย พี่
มันคืออะไร
ไม่รู้ เฮ้ย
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 ใครวะน่ะ
ชาวบ้านเขาหาของป่าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
นะ นั่นนั่น
ไปไหน
ไม่รู้มัน เฮ้ยมีเสียงสัตว์ป่า
เก้ง
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยนั่น
ไปไหนละ
อยู่นั่น
ไหน เดินหายไปในนู้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ป้าครับ หมาเราหายไปไหนวะป้าครับ ป้าครับ ไปนู่นแล้ว
เฮ้ย
ป้าครับ
ใคร ใคร
ป้าครับ เสียงอะไรวะ ฮะ ป้าครับ เฮ้ย มันเสียงเก้งนะพี่ เอาไงดี แล้วเหมือนมีเสียงข้างหน้าเหมือนมีคุยกันนะเหมือนมีได้ยินไหม เฮ้ย พี่ได้ยินไหม
ได้ยิน
เฮ้ย ไหนเราลองฟังเงียบๆฟังเงียบๆดูก่อน
ไม่รู้เสียงอะไร
ลองฟังก่อน น่ะ เฮ้ย
อะไรเสียงใครในป่า
เฮ้ย
อันนี้เป็นเสียงเก้งไง
เสียงเก้งใช่พี่ แต่ว่าเสียงคนเดินไอ้คนคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลก เสียงคุยแม่งไม่หยุดเลยว่ะพี่
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เออเสียงใครวะ เสียงเดินอีกแล้ว เฮ้ย
เสียง
เฮ้ย
เสียงสัตว์
เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วนั่นก็ใครอีกวะ
ใคร
ใครครับ มีดอะพี่ อยู่ข้างพี่ใช่ไหม ใครครับ ใครครับ ไปไหนแล้ววะ
เสียงคน
ใครครับ เสียงเดินทั่วเลยตอนเนี้ย
อะไร อะไรวะ
ใครครับ ได้ยินเสียงคุยกันไหม เหมือนเป็นหมู่บ้านลี้ลับเลยอะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเรานอนกลางหมู่บ้านลี้ลับเลยเพื่อนๆเออ
ดึกแล้วนะเว้ย
ใครแม่งจะมานั่งคุยกันเจียวจ้าวะ เสียงเดินอีกแล้ว
ฮะ เฮ้ย
นอนดินโป่งนี่มันอาถรรพ์จริงๆ เสียงคนเดินไม่หยุดเลยวะ ฮะพี่
ทางนี้ มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรด้านเนี้ย ไม่มีใครเลย แต่เสียงคนคุยกันอะไม่หยุดเลย ฝั่งนี้ก็ไม่มี
ฝั่งนี้เจออะไรไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
ผมได้ยินเสียง คนแล้วเจอ พี่ ผมได้ยินเสียงคนแรกเจอ เฮ้ย ไม่ได้ชื่อผมอะ
ไม่รู้ ชื่ออะไรไหม
เฮ้ยพี่ หมาเราไปไล่เลยวะ
ไม่รู้
ได้ยินเสียงเห่าอยู่ข้างหลัง แล้วก็เสียงคุย
อะไรสัตว์หรือเปล่า
ไม่รู้ นะ
แถวนี้ก็เงียบไปแล้ว จากเมื่อกี้นี่เสียงสัตว์
แต่ว่าได้ยิน นะ มันก็มีคนเรียกชื่อผม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกิ่งไม้สั่น
เจออะไรไหม
เก้งโดดป่ะวะ
เจออะไรไหม ไม่มีอะไรนี่
เอางี้พี่ เดี๋ยวเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ใครครับ ใครครับ เฮ้ย
อย่าทักอย่าทัก
เสียงใครวะพี่
ไม่รู้
เฮ้ย เสียงอะไรพี่
ไม่รู้
เฮ้ย
เสียงใคร
เสียงอะไรวะ เฮ้ย เขาถามว่าพวกไม่กลัวเหรอ พวกมาทำอะไร มันพูดเป็น
มันเป็นภาษาอะไร
กะเหรี่ยงพี่ เป็นภาษากะเหรี่ยงเลย
เฮ้ย ชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านหา
ชาวบ้านป่าหรือเปล่า
ชาวบ้านหาของป่าใครครับเปิดแล้วเกียรใจออง ใครครับออกมา ฮะ พี่ได้ยินเสียงคนคุยกันไหม เป็นเหมือนหมู่บ้านเลยพี่เพื่อน โอเคครับพี่เพื่อนไอเนี่ยเดี๋ยวพวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตนะครับ นอนฟังเงียบเงียบดีกว่าเพราะตอนนี้เสียงมาทุกทิศทุกด้านแล้วเมื่อกี้มีคนไล่ให้เราลงจากต้นไม้
ใช่ หึ หึ
อยู่เฉยอยู่เฉย อย่าโอเคครับเพื่อนๆยังไงพวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตปิดแฟลชปิดกล้องก่อนหรือว่าถ้ามันมาจู่โจมเราใกล้ๆจริงๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นชาวบ้านแบบจะมาทำร้ายร่างกายเราจริงๆเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องให้ดูนะครับแต่ยังไงเนี่ยตอนนี้พวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตปิดกล้องก่อนถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือว่าเกิดอันตรายกับพวกผมจะคอยเปิดกล้องแล้วให้รับชมเป็นหลักฐานนะครับยังไงพวกผมขอตัวนั่งฟังและนอนฟังเงียบๆก่อนยังไงไว้เจอกันในยามเช้าครับเพื่อนๆ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีในยามเช้าด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยกว่าเราจะได้นอนเนี่ยดึกเหมือนกันนะพี่เนาะ
อือฮึ
เพราะว่ามีเสียงรบกวนนะครับพี่เพื่อนๆแต่ว่ายังมาไม่ถึงตัวเรานะครับน้องหมาก็เมื่อคืนไปเห่าอยู่ด้านหลังนู่นตอนนี้ก็กลับมาละ อยู่นู่นนะครับ วิ่งสบายใจเลย ก็โอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ